เอาละครับทุกคนครับมาอยู่ใน ABA Anime Battle อะไรเนี่ย Battle Arena โอเค อ่านไม่ออกตัวมันเล็ก มาเลยพี่โอมาแล้วเดี๋ยวปิดนี่ก่อนเกะกะ นี่กำลังเกิดใหม่พี่โอจะเป็นตัวอะไร ตอนนี้ศูนย์ ตัวอะไรวะเนี่ย จาก My Hero Academy แน่นอนอย่างนี้ ปุ้งก็ให้นี่ไงไปไงล่ะ โอ้ยตัวอะไรเนี่ยเยอะแยะโอ้โห อะไรเขาเนี่ยมันเรียกอะไรมาอัญเชิญเหรอ กระโดดปุ๊บเพื่อโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น F บล็อกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นสาวอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะคุณ โอ้ยแช่แข็ง ไอ้เจ้าบ้าโอ้ระเบิดพลัง โอ้ยเจ็บนะตัวเอง โอ้ยตัวแตกหัวขาด อีหยังวะเนี่ย คืออะไร มันดุเดือดเกินไปแล้ว เดี๋ยวนะมันมีลูกศรสีเขียวสีแดงเราต้องจัดการสีเขียวหรือเปล่า ปุ้งก็ให้ บึ้มก็ให้อะไรเนี่ยปุ้งปุ้งต่อยต่อยต่อยนี่แหละ กระเด็นไปมิสเตอรี่เตะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยสีฟ้าด้วยเหรอปึ๊บบึ้มก็ให้ไม่โดนว่ะ เดี๋ยวนะคืออะไรกันครับพี่ชายไปหน้าเสาวรี ปุ้งโอ้ยโดนตบอีกทีหนึ่งเป็นไงบ้างพี่ ป้า อะไรเนี่ย คืออะไร อ๋อมันเป็นทีม เข้าใจละ แล้วเราคือเล่นทีมป่ะเนี่ย เอ้าชนะเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคเริ่มเข้าใจ นิดหน่อย เดี๋ยวดู character กัน ตูจะเล่นอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหมันต้องปลดล็อกด้วยอ๋อมันมี character หลายๆอันปลดล็อกนะครับโกคูเป็นไงล่ะ select โกคูดีกว่านี่โอ้โหมาแล้ว ทุกคน ดูซะก่อน เอาละครับ map นี้ outside ไคโร นอกเมืองไคโร เอาละฉันคือคาคารอตไงพวก เฮ้ย มันคือมาเธอเลยอะไรเนี่ย เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพัวเขาให้โอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้มันคิดมัน dash ว่ะ ตัวแตก โดนไปก่อนศพแรกกลับบ้านเฉยเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยังงงๆอยู่นิดหน่อย เขาสู้กันอยู่เดี๋ยวก่อนสาวเดี๋ยวขอลองท่าหน่อยได้ไหม ปล่อยพลังแล้ว คำไม่หา นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์โกโจเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย มา นี่ต่อยโผเอาให้โอ้โห2 รุม 1ไม่ไหว ข้าไม่หา เฮ้ยอะไรเนี่ย จัดการมันเลยพักพวกพี่ชายไปหน้าเสารี พัวเรายี่แน่ตบให้กิ้งพัวนี่ตัวแตกแล้วเป็นไงล่ะเจอพลังแห่งโกคูดราก้อนบอลนะจ๊ะบอกให้ไม่ธรรมดาเริ่มเข้าใจคาเมคาเมฮะเป็นไงล่ะ เอ้ยโอ้ไม่โดนป่ะ อ้อยตัวแตกโอ้ยโดนดาบฟันโอเค ทีมเรายังได้ ถือว่าจัดการไปตัวหนึ่งได้มา9เหรียญ เราทีมแดง คาเมคาเมฮะก่อนเลยดีกว่า ปังเฮ้ยอะไรเนี่ย ไปด้วยเดี๋ยวก่อนเล่นอะไรเนี่ย Dragon Combo ปัวนี่แน่ Dragon Combo พระโพพระโพพระลัชนี่เตะขึ้นไป หัวนี่เขาให้ นี่อ่ะโอ้ยอะไรกันเนี่ย เอาแล้วครับคาเมคาเมฮะไป ตัวนี่ต่อยโต๊ะตัวแตกนะหนึ่ง โอเคอะไรเนี่ย Dragon Combo มาแล้ว ผัวเขาให้ท่าอะไรเนี่ยนี่ท่า Dragon Combo ของเรา ของเขาเหรอ <laughs> เราตัวแตกเลยนะบาบอที่สุดอ่ะ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่อีกที อีหยังวะเนี่ยโอ้โหวิ่งไปนู่นเลยเหรอ คาเมคาเมฮะมาแล้วแน่นอน ป้า สองดัชพัวพัวพัว พัวนี่แน่ เฮ้ยท่าอะไรเนี่ยโอ้โหพระคุณเล่นอะไรของเขา โอ้ภูผาภูผาภูผา ใครใช้บึ้ม ตัวแตกครับยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย รีสปอร์วิ่ง เพิ่งฆ่าไปได้ตัวเดียวจริงเหรอพูดเป็นเล่นนะจอจี้ วิ่งไปเลย ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นตัว เร็วๆกันทั้งนั้น ป้างเขาให้ยิงพลังขึ้นเต่าไป รัชไปครับผัวเขาให้นี่เตะทันทีหนึ่งไปอย่างป้าง สามเป็นไงล่ะผัวผัวผัว Dragon Combo โอ้ยโดนลุมโอ้ย โอ้ยเจ็บปะนะ ตีแน่ ตีแน่เฮ้ย เฮ้ยกดอะไรเนี่ยบาบอยสุด คำไม่คำไม่หา เต็มเต็มครับพี่ชายไปนะสารีพรึบ อีหยังเนี่ยผัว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 นี่โหจัดว่าแจ่มใช้ได้ ผัวโอ้เราโดนหรือมันโดนมาเนี่ยโอ้ย โดนฟันจนหัวล้านเลย บ้าบอที่สุด โอ้โหเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องไม่ลืมที่จะกด Caps Lock อย่าเผลอไปกด Caps Lock ทีเดียวเชียว มันยากอยู่นะตัวเอง ฮึบ ไปนี่นะคาเมคาเมฮะปึ๊บ เล่นอะไรเนี่ยโอ้ เดี๋ยวใจเย็น สี่เบอร์สี่นี่หมัดจอมเทพ บุ้มโหยทุบโคตรโหด เตะอีกทีหนึ่ง เตะอีกทีหนึ่งเตะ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 นารุโตะ โดนเองแล้วกัน คาเมฮะ คาเมฮะมาแล้ว โอ้ยโคตรโหด ผัวนี่เตะไปนู่น เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย บ้าบอนี่มันคิลลี่ควีน ท่าอะไรของเขาเนี่ย คิลลี่ควีนจากโจโจ้ เฮ้ยเล่นอะไรวะ ดากอนอ้าวเฮ้ย รอเกิดใหม่ มันแบบแปลกๆเหมือนกันนะครับทุกคน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกัน เดี๋ยวพี่โอจะได้มาเล่นให้ดูใหม่ ฟึบมาแล้วอ้าวเฮ้ยเนี่ยกดงี้อีกแล้ว เอางี้อีกแล้ว พอคุณ บูทีม แพ้อะ โดนซะได้ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเล่นให้ดูขำๆคลิปหน้าว่ากันใหม่นี่ได้ตังค์มาด้วย36อ่ะ ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ กดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะสำหรับ YouTube Awake เจอกับพี่โอทุกวันวันละ1คลิปนะจ๊ะโอเคไปก่อนละสวัสดีครับ